มาใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Click 125 ตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่เลยนะฮะสีเทาแดงนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะตัดด้วยสีแดงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Click 125 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สีใหม่ล่าสุดนะปี 2025 เลยนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีเทาแดงนะครับ ก็จะมีสีเทาด้านนะฮะตัดด้วยสีแดงนะครับสำหรับ Honda Click 125 นะครับ เนี่ย คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ คันนี้รถผลิตวันที่ 25 นะฮะมีนา 2568 นะครับ ส่วนวันนี้ก็วันที่ 28 นะรถมาถึงร้านนะครับ คันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ รอส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็เลยมา อัปเดตราคาเงินสดให้นะฮะ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ก็ สามารถนะฮะ เอาราคานี้ลองไปสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับผมนะ เพราะว่าแต่ละร้านนี่ขายไม่เท่ากันนะฮะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ Honda Click 125 นะฮะตัวล้อแม็กตัวท็อปตัวนี้ที่ร้านขายอยู่ที่ 57,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 57,900 พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะฮะเดือนมีนา 2568 นะครับ นี่ฮะ คันนี้ก็ ลูกค้าจองไว้ประมาณ 10 กว่าวันนะฮะรถมาถึงแล้วนะครับ ลูกค้ารับรถ พรุ่งนี้นะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้ข้างหน้าดิสนะฮะข้างหลังดำนะฮะก็จะเป็นแบบคอมไบเบรกนะครับสำหรับคลิก 125 นะฮะ ถ้า 160 นี่จะเป็น ABS นะครับ ยางนอกก็ใช้ของ IRC นะก็เป็นยางแบบเรเดียลนะจะไม่มียางในนะครับ เนี่ยข้างหน้าก็สวยนะไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าคู่นะฮะ ตัวนี้ระบบไฟก็จะเป็น LED ทั้งคันนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัดด้วยสีแดงนะครับ ข้างหลังดำนะส่วนข้างหน้าดิฟ แล้วก็ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ ในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปก็สตาร์ทด้วย รีโมทนะครับ Honda Click นี่จะไม่มีที่ชาร์จนะครับเนี่ย สำหรับคลิก 125 นะจะไม่มีที่ชาร์จนะครับ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟตามแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็จะมีที่ใส่ของสองข้างนะครับเนี่ย แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นี่รับประกันให้ 6 เดือนนะครับหรือว่า 5,000 กิโลนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นหมวกสีแดง2ใบนะครับ นะสวยเลยนะครับสำหรับ Honda Click 125 นะ ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะครับขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะสายพานนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ น้ำมันเครื่องครั้งแรก 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ เนี่ยสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีด้านนะสีเทานี่สวยนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ 3 สีนะฮะก็จะมีสีเทาแดงนะครับสีแดงดำนะครับแล้วก็สีดำแดงนะครับแล้วก็มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะก็จะเป็นรุ่น ล้อแม็กกับรุ่นล้อซี่ลวดนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กตัวท็อปเลยนะครับ 57,900 บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนนะครับ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินสด 57,900 นะส่วนเงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่350 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ เครดิตดีนี่ จ่ายรับรถ350 บาทนะครับ เงินผ่อนแล้วแต่ลูกค้านะฮะดาวมากก็จะส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็จะส่งแพงนิดหนึ่งนะครับหรือว่าไม่อยากเสียดอกเบี้ยก็ซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับ นะฮะ โฉมนี้สวยนะสำหรับ Honda Click เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆสอบถามมาหลายคนมากนะครับว่า Honda Click ยังผลิตมาหรือเปล่านะสำหรับ Click 125 นะก็ยังมีอยู่นะครับนี่ฮะ เพราะว่าคันนี้ก็ใหม่มากนะรถผลิตวันที่ 28 รถผลิตวันที่ 25 นะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 นะครับรถมาถึงร้านนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ อยากจะซื้อ Honda Click 125 นะครับบางท่านนี่อาจจะไม่รู้ราคานะครับก็สามารถเอาราคานี้ไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อได้นะครับ ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะถูกใจในราคา 57,900 ก็มาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ หรือว่าไปสอบถามแล้วราคาถูกกว่านี้ก็ซื้อเลยก็ได้ครับผมนะ เพราะว่าเงินสดแล้วแต่เรานะซื้อที่ไหนก็ได้นะครับถูกใจราคา เท่าไหร่ก็ซื้อได้นะครับผม นี่ฮะ สีเทาใหม่สวยมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ 57,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับ Honda Click 125 ตัวล้อแม็กสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับปี 2025 นะครับ เพราะว่าคันนี้ผลิต 2568 นะครับเนี่ย สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับสวยมากนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ 30,000 กิโลเมตร ส่วนหัวฉีดรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะผลิตวันที่ 25 มีนานะ 2568 นะครับ โลโก้ก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ